สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นของวันที่ 20 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้อยู่โซนกลางๆนะฮะกลางบ้าน จะหลังบ้านนั่นแหละนะ ก็มาดู ไม้ที่เลี้ยงไว้แล้วก็เสียบไว้นะไม่ได้บำรุงนะ แต่ก็ไม่ตายนะครับไม่ตาย มันโดนฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนมันหยุดหยุด ไปไปมามาก็ประมาณนี้เดี๋ยว รื้อไม้เอาไปเปลี่ยนดินเขาก็จะพุ่งเองนะครับ แบบนี้เห็นไหมดอกขาวๆดอกขาวนะฮะ ส่วนอันนี้เพาะเมล็ดนะครับไม่ใช่ไม้เสียบ แดงดีดีนะ แต่พวกนี้ก็ นี่นะฮะ อันนี้ก็เพาะเมล็ด ชั้นเดียวนะฮะส่วนมากผมจะชอบ เขาก็ดกนะดกเป็นพวงนะครับไม้แบบนี้ รอเอาไปทำ รวมมิตรนะฮะรวมมิตรกิ่งนี้บ้างกิ่งนี้บ้างประมาณนี้ ให้เขาหลากหลายอยู่ในต้นเดียวกันเอาไว้ดูนะครับ ขายไม่ได้ก็เอาไว้ดู อันนี้เหมือนไอ้พวก แต้มแดงเนี่ย ออกมาซ้ำๆเยอะนะฮะการเพาะไม้แล้วก็ ออกมา เป็นสไตล์เดียวกันเลย ซึ่งไม่แปลกใจนะฮะหลายๆสวนเขาก็เพาะออกมาก็จะเป็นในสไตล์เดียวกัน คล้ายๆไอ้ดอกพวกขอให้รวยนะฮะมันจะ เหมือนกันฮะเอา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะวันนี้มีกิ่งเสียบมาแบ่งนะฮะ อันนี้แม่บ้านผมเสียบไว้ผมมาเจอนะครับ เลื้อยแบบนี้ไม่ใช่อื่นใดนะฮะดูแตกกิ่ง1 2 3 4 5ไปละ แตก5ไปละ อันนี้คือกระทิงแดงนะครับกระทิงแดงเปิดราคาเอาไว้ที่390 บาทนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นของคู่กันที่เพชรพินทองกับ ทับทิมประกายเพชรนะฮะดูใบ อันนี้ก็ขายเป็นคู่คู่นี้480 บาทนะครับ ส่วนคู่นี้ เป็นราชินีเพชรน้ำพองอันนี้ก็คือเป็น เพชรเมืองคงดอกดก เพชรเมืองคงดอกดกรับประกันดอกนะครับ ก็ได้เสียบไว้นะฮะทำกิ่งตอนคงไม่ทันก็ได้แต่กิ่งเสียบเพราะว่ากิ่งแม่เขานี่ มันโดนทดแล้วก็ ยังไม่มีกิ่งใหญ่พอที่จะไปทำกิ่งชำมันช้า ก็เลยได้แต่เอากิ่งเสียบนะฮะมาทำแบ่ง ก็คู่นี้ที่420 บาทนะครับ ต่อไปส่วนต้นนี้เป็น เพชรพินทองนั่นแหละ480 บาท เอ๊ะทำไมถึงขายแพงกว่าเพื่อน ทรงสูงนะฮะ แล้วก็ ดูนะฮะ ดูการต่อนะครับ เนียนกิ๊บเลย นี่นะฮะ ทรงดีมีอนาคตนะครับ ไล่สเต็ปชั้นกิ่งไปละ เป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ สูงสูง สวยนะฮะ ตัวนี้480นะครับ ส่วนอันนี้พามานำเสนอเฉยๆให้ดูลูกของยักษ์ดำออแบล็ก ยักษ์ดำออแบล็กที่ดำๆนะฮะ ดูความดำ ไล่เฉดดำนะฮะ ดำมาขนาดนี้นะฮะ นี่นะครับ จริงๆก็เสียดายเนาะ นี่มันยังออกดำๆ เป็นอะไรมันนี่นะฮะ เอา คู่นี้480นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะฮะ เป็นลูกของยักษ์ดำออแบล็ก ไม้แม่บ้านนะฮะ มีท่านใดสนใจฮอลแลนด์ ลีลาไหมครับ ต่อลีลา โอ้โห นี่นะครับ ลีลา โทษทีนะ โอ้ย ใหญ่นะ แบบนี้ก็480ได้นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้ เอาไปเลี้ยงลีลา อันนี้ก็ลีลาหัวฟูนะครับ ลีลาหัวฟู ดอกนะฮะ โขดเอี้ยวๆแบบนี้ก็390นะครับ <laughs> ไม่ได้มีไม้อะไรที่ สวยๆตื่นเต้นนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนทางโซนนู้นก็ยัง ไม่ได้จัดเสียงดังนะฮะ ไม้ช่วงนี้มันโดนฝนทิ้งช่วง สภาพคงไม่แตกต่างกันมาก ทิ้งช่วงแล้วก็ขาดน้ำ ผมก็ไม่ได้ รดน้ำนะครับ ก็ปล่อยไป แบบนี้เลย บาง ท่านอาจจะเรียกว่าไม้โทรมก็ได้ แต่สำหรับผม เลี้ยงมันอยู่ได้นะ อยู่ได้นานด้วย คาราเมล เมื่อวานผมขายเท่าไหร่นะ คาราเมลต้นนี้ 3,500 ใช่ไหม บวกค่าส่ง 300 มันจะเป็น 3,800 3,000 เอา ถ้าวันนี้นะฮะเฉพาะวันนี้ 3,300 รวมส่ง <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะครับดูพริกดูอะไรอันนี้แม่บ้านก็เอามาปลูกละนะฮะปลูกแบบนี้นะครับ ก็คง แสงสว่างมืดแล้วนะฮะคงพาเดินลงไปข้างล่างไม่ได้นะ ก็ต้องขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ